สวัสดีครับ ผมเป๊กผลิตโชคนะครับ วันนี้นะครับผมมาร่วมงานกับสุดสัปดาห์นะครับ กับโครงการคนหล่อขอทำดีปีที่ 18 นะครับ Change for the Future นะครับ เปลี่ยนเพื่อยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็จะมาวาดรูปนะครับ ให้แฟนๆนะครับได้มาประมูลกันนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะนำเงินเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือกับในทุกๆด้านของประเทศไทยนะครับ ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับผลิตจะให้กำลังใจทุกคนนะครับ โดยการมอบกำลังใจให้กับทุกคนก็คือการวาดหัวใจหนึ่งดวง
อย่างยิ่งใหญ่
อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับผมเป็นหัวใจของผลิตนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใคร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 ก็อยากได้นะครับ มอบพิกกี้ให้ด้วย
อืม
รอบนี้
ไม่ได้วาดนานมากแล้วนะพี่
ไม่ยาก ไม่ได้ให้บ่อยๆนะครับ ปีนี้ผลิตขอมอบกำลังใจนะครับ ให้กับแฟนๆทุกๆคนนะครับ ของทุกๆศิลปินนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนตัวเองนะครับ เพื่ออนาคตนะครับที่ยั่งยืนนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะประมูลเสื้อของผลิตนะครับ หรือว่าศิลปินทุกๆคนนะครับ สามารถประมูลกันได้นะครับที่ www.sudsapda.com นะครับ และสามารถติดตามข่าวสารคนหล่อขอทำดีปีที่ 18 นะครับ ได้ที่ Facebook สุดสัปดาห์นะครับ IG สุดสัปดาห์แล้วก็ X สุดสัปดาห์เหมือนเดิมเลยนะครับ อยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวคนหล่อขอทำดีปีที่ 18 นะครับ ในวันที่ 5 มีนาคมนี้นะครับ ที่ One Bangkok นะครับเรามาเจอกันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ มาซื้อเสื้อจากศิลปินและมาช่วยเหลือโลกใบนี้กันนะครับ เราจะได้นำเงินจำนวนนี้นะครับ ไปช่วยเหลือโลกของเราให้ยั่งยืนและดีขึ้นครับ